สวัสดียามเช้าครับ กลับมาอีกแล้วครับ เมื่อวาน พักผ่อน ไม่ได้ออกสวน วันนี้เลยมาแต่เช้าครับ เป็นวันปิดเทอมวันแรกของลูกชายวันนี้มาคนเดียวครับ เจ้าของสวนไม่สบาย อยู่บ้านวันนี้ผมมาให้ปุ๋ยมาคนเดียว ครับให้ปุ๋ยเสร็จวันนี้ จะมาเห็น อะไรบางอย่าง มีต้นนี้ครับ เซอร์ไพรส์เลยเอาดอกออกดอกคู่เลย เห็นไหมครับ ออกดอกคู่ นี่ก็เริ่มแล้ว รู้สึกว่ามีต้นออกมาอยู่2ต้นนะครับ ต้นนี้แวบ เห็นไหมครับ ต้นนี้ต้องเอากลับบ้านแล้ว คืนนี้น่าจะบานต้นนี้ อันนี้อะไรนะ ไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไร คล้ายๆกันหมดเลย เดี๋ยวกลับบ้านรู้ครับ ต้องถามเจ้าของสวน แล้วมีต้นนี้ที่เพิ่งไปออกใหม่ นี่ วันนี้สุดจะมี3ดอกครับที่เห็นขึ้นมาใหม่ ยามเช้าเข้าสวน มีดอกเนี้ย สงสัยจะไม่ขึ้นนานแล้วนะครับ อาทิตย์กว่าแล้ว ต้นนี้ ขึ้นมานิดเดียว อันนี้ก็น่าจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แล้วครับยังไม่ดูเลย ของดอกนี้ นี่ยัง รอสองต้นนี้ ยังเงียบหน่อยครับ มาคนเดียว เจ้าของสวนป่วย2 วันแล้วครับ วันนี้รู้กี่โมงครับมีลูกค้านัดมาเอาต้นไม้ที่ฝากเอาไว้ เราก็โทรมาให้กลับมาสวนอีกรอบหนึ่ง ครับ เราวันนี้ครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอยู่คนเดียวครับ แล้วจะกลับบ้านแล้วทำงานต่อ ครับเจอกันใหม่ พรุ่งนี้รอบเย็นนะครับ ครับสวัสดีครับ